เออแย่สุดใจเลยนะสุดใจเลยนะมันนนะกุลียงมึงใจว่ะปะพัวมาเลยปะพัวมาเลยอใจบ่ใจบ่หลับหลับล,บลอยลอยนองว่างมันเฉยเอาสลบบ้านนาพี่พาไปขึ้นรถไฟลไล่ไ,ไปไล่ไปไปถึงบางกอกขึ้นบ้านนอกเอาเลยเอาเลยหาตะป่วนมือห้องเต็มตะปูเอาสุดใจเอาสุดใจเมื่อเฮือนลืมมาเข้าแม่ดาคักสุด 2มสุดตัว2,000จ่ายหมดตัว2,000ทุ่มสุดตัวเอาคือวแม่นขี้เต่าเว้ยแม่นตดได้คืวแม่นขี้เต่าบ่ได้แม่นขี้เต่าเมื่อกี้นี่กูห้าวกูอาสบอาสบห้าวแล้วมันปื้อๆนินึงเอ้ยทาเต็นเว้ยเป็นโซสลิปเว้ยสลิปกินเว้ยดีดเจปือบแอะมันซ้ายมัยังออกจดอง่สูงั่นซ้ายมันสัก มึงทวงสร้างนายเพิ่นไสใส่สังก็ยากส่หัวสูงท่ามิสร้างวายเวรุนวายเวรุนน้านี่มีแต่สักแหงขัดสุดเลยเอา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 โอ้เอลกูติ่งปลาเสียวมันขี้เต่าแต่ว่ามันเพิ่อเออมีขี้เต่าอย่าว่าไอ้ขี้เต่านายเพิ่นปอบทางเมื่อเพิ่นมีเกือบขัดมันกูมีเกือบขัดมูก